สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมเดชากร ในรายการสรุปข่าวและวิเคราะห์ราคาทองคำวันนี้ช่วงเช้า ประจำวันที่ 28 ตุลาคม 2564 นะครับ เมื่อวานเมื่อคืนเนี่ยราคาทองก็พยายามที่จะขยับตัวขึ้นมานะครับแต่เล่นกรอบแคบนะครับในเช้าวันนี้พยายามทดสอบ 1,800 อีกครั้งหนึ่งก็ยังไม่ผ่านครับแต่ก็ดีนะขยับใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะฮะ ทีนี้เรามาดูราคาที่ประกาศจากสมาคมค้าทองคำกันก่อนเมื่อวานมีการประกาศทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกันนะครับ ครั้งสุดท้ายบ่าย 3:51 น.ปรากฏว่าทองคำแท่ง 96.5% ราคาขายออกปิดที่ 28,200 บาท ส่วนราคารับซื้อคืนปิดที่ 28,100 บาทด้วยกันครับ ส่วนราคาทองรูปพรรณ 96.5% นะครับราคาขายออก 28,700 บาทส่วนราคารับซื้อคืน 27,591 บาทด้วยกันนะครับคุณผู้ชม ทีนี้ถ้ามาดูราคาย้อนหลังกันเนาะก็จะเห็นว่าจริงๆเมื่อวานเป็นการ ขึ้นสลับลงธรรมดา150 200 150 200นะครับ650 700 650 700เนี่ยของรูปพรรณก็จะเป็นแบบเดียวกันตัวที่แปลกแยกและแตกต่างคือค่าเงินบาทค่อยๆอ่อนขึ้นแบบตรงตัวเลย ในขณะที่ราคาทองโลกขยับตัวลงนะครับแต่วันนี้ตอนนี้เขาไปทดสอบ 1,800 อีกครั้งหนึ่งแสดงว่าเช้านี้บาทที่อ่อนอย่างนี้อาจจะบวกได้อีกสัก50 บาทนะคุณผู้ชมใครจะไปรู้นะครับก็เป็นสัญญาณที่ดี ที่อย่างน้อยที่สุดถ้าคนเล่นสั้นก็จบอาทิตย์บวก100 150บวก200แบบนี้ก็ได้หมดแต่วันนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญเยอะแยะมากมายทีเดียวที่อาจจะเป็นชี้ทิศทางของทองได้ในระยะวัน2วันนี้นะครับเพราะนั้นต้องติดตามดูดีๆกันนิดหนึ่งนะครับ ในขณะที่กองทุน SPDR มีการซื้อประมาณสัก3ตันกว่าๆนะคุณผู้ชมเอา 3.2 ไปก่อนแล้วกันนะครับจริงๆมันมีการสรุปให้แล้วในภาคภาษาไทยนั่นแหละนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย983ตันอย่างที่บอกนะขายก็ขายน้อยมาซื้อคืนซื้อจังๆหน่อย การซื้อจังๆแบบนี้ก็แสดงว่ากองทุนนะที่เป็น ETF เนี่ยที่ชื่อกองทุน SPDR ตัวนี้ก็มองว่าทองมีโอกาสที่ดีอยู่ ก็เป็นจุดตัดสินแล้วล่ะเที่ยวนี้ถ้าสมมุติว่า QE ยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยยังไม่ลด QE ก็ยังไม่ขึ้นแบบ QE ยังไม่ลดดอกเบี้ยไม่ขึ้นแบบนี้นะคุณผู้ชมก็ยังเป็นอีกเครื่องนึงที่เรายังอยู่กับทองได้แต่หลังจากนี้ถ้าเศรษฐกิจฟื้นคืนกลับมาและผลกระทบของทางฝั่งเงินเฟ้อเนี่ยหดหายเนี่ยไม่ดีพูดกันตรงๆเลยครับ ถ้าไม่ดีก็อาจจะปรับพอร์ตกันก็แล้วแต่แบบแล้วแต่คนที่ทำจะถนัดนะครับ เดี๋ยวไปดูข่าวภาคภาษาไทยกันต่อนะครับในหน้าถัดไปเนี่ยจะได้เห็นว่าตัวนี้นะครับในรายวีครายเดือนเป็นยังไงแล้วไปวิเคราะห์ราคาทองจริงจังกันท้ายคลิปเช่นเดิมครับ คราวนี้เรามาเริ่มกันที่ค่าเงินก่อนนะครับคือดอลลาร์ทรงๆของเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใครด้วยนะครับเมื่อคืนเนี่ยแต่มันเป็นที่ตลาดพันธบัตรเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับทีนี้ดอลลาร์เนี่ยถ้าในมุมของผมคือแข็งนะยังไม่หลุด 93.5 เนี่ยมันก็ทองคำเนี่ยที่ไปจ่อแต่แถว 1,800 เหรียญก็ทะลุไปไม่ได้มีทะลุไปแล้วก็เจอแรงเทขายทำกำไรระยะสั้นเลยปรับตัวลดลงมา ในขณะที่ Bitcoin เนี่ยรู้สึกว่าแพงไปตลาดก็เลยทุบลงมานะครับแต่มันมีเหตุและปัจจัยอื่นด้วยเดี๋ยวเราพาไปดูกัน กรอบแนวรับของค่าเงินบาทวันนี้นะตี 4ปิดไปเนี่ย33บาท27สตางค์นะฮะ33บาท15สตางค์จะเป็นแนวรับและประมาณ33บาท40สตางค์นะครับจะเป็นแนวต้าน คราวนี้เรามาดูตัวที่มันวิ่งเมื่อคืนเนี่ยกลับกลายเป็นว่าทุกคนแย่งกันเข้าไปซื้อพันธบัตรอายุไกลๆ30ปีคุณผู้ชมนะครับเนี่ยก็เปลี่ยนสีให้ดูนะตัวนี้ พุ่งขึ้นพันธบัตรอายุ10ปีก็ไม่ใช่น้อยๆนะและตัวที่พุ่งขึ้นมาด้วยเนี่ย ตัวนี้แต่เป็นฝั่งยิวนะคือราคาพุ่งยิวมันจะลง แต่ตัวนี้พุ่งขึ้นมาแสดงว่ามีการขายเกิดขึ้นมันจะสลับกันแบบนี้เดี๋ยวเอาให้ดูอธิบายให้ฟังนะคือตัวนี้ครับ คือ ปกติเนี่ยเวลาเขาลงทุนถูกไหมตัวยิวพวกนี้มันไม่ควรจะเข้าใกล้กันสหรัฐเคยมีปัญหาแล้วนะครับใครที่ตามกันมานานเนี่ยตั้งแต่ปี 2019 ชุดเนี้ย สิงหา 2019 เราเคยคุยกันในคลิปทองแล้วนะครับมี invert yield curve คำว่า invert yield curve คือทุกคนขายพันธบัตรระยะสั้นหมดเลยก็คือพอขายปั๊บเนี่ยตัวนี้เขาเป็น yield ใช่ไหม yield ก็ผลตอบแทนมันต้องสูงขึ้นเพราะจูงใจให้คนซื้อ ไม่ซื้อใช่ไหมฉันขึ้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 นไม่ซื้อใช่ไหมฉันขึ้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 นคือรัฐนั่นแหละเป็นคนที่ขึ้นให้ รัฐบาลไม่ใช่ขึ้นดอกเบี้ยเชิงนโยบายนะขึ้นดอกเบี้ยพันธบัตรให้เพราะรัฐต้องการจะเอาเงินไปบริหารประเทศ แต่ในภาวะหนึ่งที่มันตัดกันเนี่ยนะครับนะมันมีตำราเศรษฐศาสตร์นั่นแหละเขามาบอกว่าพันธบัตรอายุ2ปีกับ10ปีตัดกันเนี่ยมันเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยได้ถามว่าทำไม ทุกคนไม่อยากลงทุนเลยทุกคนแบบว่าเหมือนกับว่าชิงที่จะไปซื้อพันธบัตรอายุไกลๆเก็บไว้ไม่อยากลงทุนในตลาดที่เป็นตลาดหุ้น พอทุกคนชิงไปซื้อเนี่ยยิวเห็นไหมยิวก็จะปรับตัวลดลงเหมือนภาพนี้นะปรับตัวลดลง ทุกคนถือพันธบัตรอายุไกลๆเห็นไหมครับเพราะนั้นเองมันก็เลยภาพนี้เฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้ต่อเป็นอย่างนี้ต่อแสดงว่ามีโอกาสเศรษฐกิจฝืดเคืองหรือ stagflation หรือเปล่า กับตรงนี้เกิดปัญหาอะไรขึ้นตอนนั้น trade war ครับเกิดก่อนโควิด -19 หลังจากสิงหาเสร็จพฤศจิกา President Trump แกแพ้เลือกตั้ง มกราเลยเกิดโควิด -19 ไม่ใช่เลยเกิดเดี๋ยวมันพูดเหมือนแบบว่าต่อเนื่องกันเป็นซะอย่างนั้นคือก็ไล่ตามไทม์ไลน์ให้ดูแล้วกัน มันถ้าภาพนี้ปรากฏเกิดขึ้นเห็นมันก็จะเป็นภาพนี้แสดงว่าเศรษฐกิจโลกมีโอกาสเจอภาวะเศรษฐกิจถดถอยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมกำลังสื่อว่านโยบายการเงินในสัก การประชุม ของสหรัฐอาทิตย์หน้าเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญทีเดียวที่มันจะชี้เป็นชี้ตายกันในเรื่องของ fund flow เคลื่อนย้ายครับนี่คือในส่วนของตลาดพันธบัตร นะเพราะว่า fund flow เคลื่อนย้ายในตลาดพันธบัตรมันไม่ใช่ เล็กๆน้อยๆมันเยอะไม้นึงเขาไม่ได้เล่นกัน100 200อ่ะก็100 200อ่ะ100 200ล้านเนี่ยเวลาเขาซื้อขายกันทีถูกไหม นี่คือราคาไปเทรดอะไรที่มันผันผวนสุดยอดขึ้นสุดยอดก็พันธบัตรก็ได้นี่100ขึ้นไป120ภายในเวลาไม่เท่าไหร่แบบนี้นี่คือราคาไม่รู้จะเทรดยังไงใช่ไหมมีดอยด้วยนะแต่ตรงนี้ไม่ใช่ดอยหรอกครับ มันเป็นตัวนี้ครับในปี 2020 ใช่ไหม และตอนนั้นเกิดโควิด -19 พอเกิดโควิด -19 เสร็จเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยทุกคนกำลังแย่งดอลลาร์กันนะเพราะว่าต้องการเก็บเงินสดไว้จับจ่ายใช้สอยในระหว่างในระดับประเทศที่สเกลระดับประเทศนะฮะ ทีนี้นะรัฐบาลสหรัฐบอกใครถือพันธบัตรเนี่ยสามารถ swap เป็นเงินสดได้แปลงเป็นเงินสดได้พูดง่ายๆนะครับ ทุกคนก็แทนที่จะไปถือเงินสดของสหรัฐเนี่ยกลายเป็นว่าไปถือพันธบัตรด้วยถามว่าทำไมก็ถือพันธบัตรก็ได้ดอกเบี้ยไงถือเงินสดตอนนั้นถ้าถือเงินสดเลยก็ไม่ได้ดอกเบี้ยมันก็เลยพุ่งระเนระนาดก็เป็นกุศโลบายในการขายพันธบัตรของเขาซึ่งก็ทำได้ดีทีเดียว หลังจากนั้นพอ เขาเรียกว่า demand ล้มตลาดถูกไหมคุณผู้ชมอุปสงค์มันหายไปความต้องการหายไปราคาคราวนี้มาดูปฏิทินเศรษฐกิจกันครับคุณผู้ชมเราจะเจออะไรวันนี้วันพฤหัสนะครับเดี๋ยว BOJ เขายัง tentative ยังเลื่อนอยู่เลยนะฮะ แต่ผมว่าจริงๆแล้วสักประมาณสัก 7 โมง 8 โมงเนี่ยมีอะไรที่ ที่ไม่ค่อยดีนะครับสมมุติราคามันเหวี่ยงเยอะๆเนี่ยมาดูนโยบายของการเงินของญี่ปุ่นก่อนนะครับแต่ตัวสะท้อนที่ดีที่สุดคือดอลลาร์ไงครับคุณผู้ชมเพราะว่าค่าเงินญี่ปุ่นก็ผูกกับดอลลาร์ถ้าดอลลาร์แข็งผิดปกตินั่นแหละครับเยนอ่อนแน่ๆเดาไว้ก่อนได้เลยเพราะวันนี้มันช่วงเช้ามันเป็นอย่างนี้ในขณะที่ยุโรปกับตัวของ GDP สหรัฐมันมาช่วงเดียวกันคือทุ่มครึ่ง อันนี้แหละครับคุณผู้ชมผมว่าติดดาวไว้เลยให้3กะโหลกเลยคุณผู้ชมถ้าเป็นกะโหลก5กะโหลกเลยก็ได้เพราะมันพร้อมกัน มันอยู่ที่ว่าตลาดตีความยังไง ตลาดตีความยังไงจะสะท้อนแบบไหนที่เข้าใจง่ายที่สุดก็ค่าเงินสหรัฐนั่นแหละเพราะค่าเงินยูโรก็มีผูกไว้เหมือนกันกับค่าเงินสหรัฐแต่เขาจะไม่เขียนอย่างนี้ อย่างเขาจะเขียน EUR เห็นไหม USD ครับตัวยูโรจะขึ้นก่อนของทางฝั่งสหรัฐแต่ของไทยเนี่ยของสหรัฐจะขึ้นก่อนนะครับนี่คือในส่วนสำคัญสำคัญเลยนะครับทุ่มครึ่งวันนี้อาบน้ำแต่งตัวเลิกงานแล้วอาบน้ำแต่งตัวแล้วเฝ้าตลาดกันด้วยแล้วกันนะครับ ในขณะที่ข่าวภาคภาษาอังกฤษวันนี้ผมขอสรุปตลาดก่อนนะครับทางฝั่งยุโรปเนี่ยหุ้นลงนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็รอดูแหละครับ Deutsche Bank เมื่อวานตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่ปรับตัวลดลงและการผลการประชุมธนาคารกลางแห่งชาติยุโรปวันนี้ก็สำคัญทีเดียว น้ำมันปรับตัวลดลงครับคุณผู้ชมหลังจากที่ US Crude เนี่ยตัวนี้นะครับสต็อกมันดีขึ้นมันยังเยอะขึ้นนะครับของทางฝั่งสหรัฐทองก็ยังยืนใกล้อีกแล้วนะครับยังยืน 1,800 เหรียญไม่ได้เห็นไหมแต่ยังขึ้นมาเรื่อยๆหลังจากกองทุน SPDR ซื้อ เห็นไหมว่าเขาเนี่ยไปซื้อพันธบัตรกัน อายุ10ปีอายุ30ปีไกลๆเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยมาดูตลาดหุ้นมันร่วง แต่เวลาเจอข่าวเนี่ยเฮ้ยขึ้นมาเยอะแล้วนะก็ปรับฐานคืออย่าเพิ่งไว้ใจกับการปรับฐานนะ คือลักษณะของพันธบัตรเนี่ยนะคุณผู้ชมถ้าให้อธิบายเนี่ยพวกนี้พวกธนาคารมันเล่นกัน เพราะมันความเสี่ยงต่ำถูกไหมที่ธนาคารมันเล่นกันมันอ่านนโยบายพวกนี้นะครับคนที่จะเล่นพันธบัตรมันต้องเล่นกับนโยบายของรัฐ เพราะฉะนั้นเองที่เข้าไปเยอะๆเนี่ยเผลอๆเนี่ยส่วนหนึ่งมันเข้าจากการที่จะอ่านว่า สถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยมันยังไม่กลับมาเห็นไหมเพราะฉะนั้นตามข่าวนี้มันก็สอดคล้องกันนิดหนึ่งตรงที่ว่าภาพรวมจริงๆมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่เขาคิดว่าน่าจะนะครับกลับมาเติบโตได้แต่ยังไม่ตอนนี้แค่นั้นเองเพราะนั้นเนี่ยในการเล่นพันธบัตรตอนนี้เฮ้ยอาทิตย์หน้าอีก2อาทิตย์ข้างหน้าเดาไว้ว่าเลยว่า QE จะยังไม่ลดและ ดอกเบี้ยจะยังไม่ขึ้นนะนี่คือผมเดาความคิดของเทรดเดอร์ที่เทรดพันธบัตรอีกทีนึงนะ กับการประชุมนโยบายของทางฝั่งของเฟดเนี่ยในวันที่2กับ3พฤศจิกาอาทิตย์หน้าเลยนะเพราะดูจากตลาดพันธบัตรตลาดกองทุน SPDR แบบนี้ผมมองว่า flow ที่เข้ามาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมในตลาดหุ้นเนี่ยแบบนี้เริ่มที่จะสูงไปแล้วใช่ไหมขายก่อนแล้วมาซื้อพันธบัตรราคาถูกๆขายก่อนมาแบ่งเข้าไปทองด้วยไหมทองมันยังถูกอยู่ เห็นไหมครับคุณผู้ชมก็นี่คือตัวนี้ที่ประเมินออกมาในขณะที่น้องหมาโอ้เนี่ยเขาบอกว่าจำได้ไหมเนี่ยโดชคอยเนี่ยที่เป็น meme coin ตอนนี้มีตัวใหม่มาฆ่าเขาแล้วนะฮะ ทีนี้มาดูในส่วนของ ข่าวเมื่อสักครู่ที่พาดหัวบ้างนะครับก็บอกว่าจริงๆแล้วการ GDP ครั้งเนี้ยอาจจะปรับออกมาประกาศออกมาแย่กว่าเดิมนี่คือตลาดออกมาโชว์แล้วนะคือเขาแค่คาดการณ์นะไม่ใช่เอาตัวเลขมาโชว์ที่ตัวเลขประกาศนะมองว่าอาจจะลดลงแต่นักเศรษฐศาสตร์เนี่ยยังไม่กังวลใจนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันแค่เป็นอุปสงค์นะครับ supply chain ที่มันยังเป็นคอขวดอยู่ส่งกันไม่ทันนะครับแล้วบางแห่งบางที่เขาปิดโควิดไปค่าธรรมเนียมก็สูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่เศรษฐกิจการค้าการขายเนี่ยคาดว่าจะกลับมาในไม่ช้าจากนักเศรษฐศาสตร์ครับ คราวนี้มาดูกันในทางฝั่ง ข่าวทองบ้างจาก CNBC นะก็จะเป็นข่าวเมื่อวานอยู่ก็ยังเป็นเรื่องเดิมปัจจัยเดิมที่ตลาดยังคาไว้และก็จะตอบเราได้ในวันนี้ นั่นคือนะครับตอนนี้เองเนี่ยเขากำลังรอ waiting นะครับผลการประชุมของธนาคารกลางแห่งชาติยุโรป รวมไปถึงตัวเลข GDP ของสหรัฐตามปฏิทินเศรษฐกิจที่ชี้ให้ดูเมื่อสักครู่นโยบายดังกล่าวสำคัญทีเดียวถ้ายุโรปไม่จัดการเงินเฟ้อกลายเป็นว่ายุโรปจะโดนเงินเฟ้อก่อนค่าเงินยูโรจะอ่อนและค่าเงินสหรัฐเป็นไงครับจะแข็งเห็นไหม ทีนี้พอทางฝั่งยุโรปก็เล่นดอกเบี้ยก่อนแต่ทีนี้นะครับถ้าแข็งแบบนี้ทองจะร่วงแต่ทีนี้คุณต้องไปดูคืนนี้ด้วยว่า GDP มันเป็นยังไงด้วยในการเล่นสั้นคืนนี้ถูกไหมถ้า GDP ออกมาดีแบบนี้ มันน่าจะร่วงต่อเพราะดอลลาร์จะแข็งต่อ2ทอดและเผลอๆอาจจะทะลุ 94.65 ก็ได้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญ แต่ในขณะที่ถ้า GDP แย่แบบนี้เอ้ยเดี๋ยวต้องคุงเขาเรียกอะไรคงมาตรการ QE ไว้กระตุ้นเศรษฐกิจหรือแม้แต่กระทั่งจะยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยดอลลาร์ก็ร่วงอันนี้ทองก็ขึ้นได้มันจะดูที่ตัวเลขตัวนี้เพราะฉะนั้นทุ่มครึ่งนะครับ ID คือ 6:30 นเตรียมตัวให้พร้อมและดูตลาดด้วยไม่ว่าใครจะอยู่ในตลาดไหนมันเหวี่ยงแน่ๆครับคืนนี้ไม่รู้จะเหวี่ยงมากเหวี่ยงน้อยนะครับว่าที่หน้างานเหมือนเดิม อันนี้มาต่อกันที่ทางฝั่งของตัวคิดโก้นะครับมีอยู่ข่าวหนึ่งที่แนะนำให้ลงทุนในทองหรือไม่ก็ เขาเรียกว่าอสังหาเลยแล้วกันนะครับถามว่าทำไมอะไรยังไงนะครับเพราะคุณผู้หญิงสองท่านนี้ก็สัมภาษณ์กันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผู้ที่ถูกสัมภาษณ์ก็มองว่า มาตรการ QE นะครับการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเป็นการทดลองที่ล้มเหลวของธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐนะครับแน่นอนก็เชียร์ทองนะ <laughs> พูดภาษาชาวบ้านนะ ซึ่งจริงๆแล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้ววิกฤตทางด้าน supply chain เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องเดียวที่ตลาดมองว่าเดี๋ยวมันจะหายไปแล้วจะผลกระทบทั้งหมดจะหายไปด้วย มันยังมีเรื่องอื่นในเรื่องของ inflation ที่มีผลกระทบตามมาอย่างเช่นนะครับในเรื่องของราคาของไอตัว ค่าเขาเรียกว่าที่อยู่อาศัยและก็ค่าเช่าก็ถูกนะครับตอนนี้มันพุ่งขึ้นถูกไหม แต่ทีนี้เองเนี่ยที่เขาแนะนำให้ลงทุนคืออะไรก็ราคาค่าเช่ามันสูงขึ้นใช่ไหมก็ลงทุนไปเพื่อที่จะขึ้นราคาค่าเช่าได้อันนี้ก็ถูกนะในบ้านเขา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าได้พูดตรงๆเนี่ยเขาก็พูด ได้ถูกนะครับเหมือนพูดว่าจะเชียร์ทองนะแต่เหตุผลนะผมว่าฟังได้ เขาบอกว่าจริงๆอ่ะธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐเนี่ยมีเหตุผลไม่มากหรอกในการแก้ปัญหา1 2 3 4อะไรก็ไม่รู้นะครับสิ่งที่เขามาจบให้แบบนี้คือสำคัญมากเลยให้ดาวเลยนะฮะถามว่าทำไม คือความแตกต่างตอนที่ทองขึ้นก่อนหน้านี้นะครับใน crisis เห็นไหม ก่อนหน้านี้ทองขึ้นประมาณปี 2008 2009 2010 2011 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีวิกฤตเกิดขึ้นและธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐทำ QE นะครับเขาบอกว่ามันแตกต่างกันนิดหนึ่งตรงที่ตอนนั้นเนี่ยมันก็เรียกว่ารับศึกด้านเดียว แต่ตอนนี้ ธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐรับศึก2ด้านเพราะต้องการเรื่องงบประมาณด้วยคุณเจเน็ตเยเลนคือฝากคุณเจเน็ตเยเลนมาพูดให้อ่ะพูดภาษาชาวบ้านนะให้คุณจะรู้มาแกรับ QE ไปดอกเบี้ยไปคุณเจเน็ตเยเลนช่วยมาดูเพดานหนี้ให้ มันเป็นศึกอีกด้านหนึ่ง มันเป็นศึกของงบประมาณพอพูดถึงศึกของงบประมาณเดี๋ยวจะมีการเลือกตั้งแล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยก็เป็นการผันงบประมาณเข้าสู่พื้นที่ตัวเองครับเป็นเรื่องการเมืองมาเกี่ยวครับถ้าให้พูด bullet นี้ที่ติดดาวให้เขามองออกไปถึงการเมืองครับคุณผู้ชมเห็นไหมที่เราตั้งสมมติฐานว่าเป็นจริงแล้วข่าวออกแล้ว เพราะนั้นถ้าข่าวออกแบบนี้ไฟสาดส่องมาแบบนี้ เขาก็บอกตรงๆว่าวอชิงตันมันก็น่าผิดหวังที่ดำเนินนโยบายแบบนี้มานะซึ่งจริงๆอ่ะ ตัว Grand Old Party Gov ไม่จำเป็นต้องช่วยอะไรก็ได้ ถามว่าทำไมคุณได้คะแนนเสียงกลับมานะในเรื่องการเมืองถูกไหมถ้าอีกฝั่งหนึ่งคือเป็นพรรคฝ่ายค้านเนี่ยที่คือต้องเท้าความก่อนผมก็พูดมานะเท้าความคือตอนนี้สวเขายังไม่ผ่านร่างพวกเพดานหนี้ให้เขายืดอายุให้ชั่วคราวเอง เห็นไหมแล้วก็ในส่วนของกระตุ้นเศรษฐกิจก็ยังคุยกันไม่จบ 3.5 trillion สวที่ว่าคือที่เขาไม่ยกให้ก็พรรคฝ่ายค้านไง Republican ของ President Trump เก่าไงก็ยังไม่ผ่านข่าวก็บอกแล้วก็บอกว่าผู้ให้สัมภาษณ์บอกว่าไม่จำเป็นต้องช่วยอะไรนี่เพราะนะครับเขาแย่แต่เราดีเราอยู่เฉยๆอ่ะนะเพราะว่าคะแนนนิยมทางฝั่งเดโมแครตลดลงของคุณโจไบเดนลดลงฝั่งเขาก็ดีสมัยหน้าอาจจะได้กลับมาอีกรอบหนึ่งอีกใครจะไปรู้ล่ะ นั่นคือเรื่องสำคัญทีเดียวครับคุณผู้ชมที่ตรงนี้จะปรากฏเพราะนั้นเนี่ยการรับศึก2หน้าของธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐเนี่ยกับผลกระทบที่เราย้อนขึ้นไปดูเนี่ย สำคัญครับราคาที่อยู่อาศัยที่สูงขึ้น นะสมมุติราคาค่าเช่าที่ ปรับตัวเยอะแยะขึ้นมากมายแล้วทำให้คนค่าแรงไม่ขึ้นล่ะ จะต้องบีบให้คนเนี่ยขึ้นค่าแรงให้บริษัทขึ้นค่าแรงอ้าวบริษัทหุ้นตกอีก มันแก้ไม่จบจริงๆอย่างที่เหตุผลของเขาเพราะฉะนั้นเลยทองมันก็เลยเป็นแหล่งพักเงิน ถึงแม้จะเป็นชั่วคราวตอนนี้ก็ถึงผมทีนี้มาดูฟันฟลอเคลื่อนย้ายครับเมื่อคืนออกจากในตลาดหุ้นอันนี้เป็นหลักครับ ทีนี้พอดูข่าวแล้วเนี่ยเราก็ ไม่พานิคมากนักตรงที่ว่าบางทีเนี่ยนะการที่เข้าซื้อพันธบัตรกันเนี่ยอาจจะเป็นการแค่ปรับพอร์ตระยะสั้นแต่อย่างน้อยที่สุดมันทำให้ดอลลาร์เนี่ยไม่ร่วงลงมา ทองมีการที่ปรับตัวขึ้นต่อหลังจากที่ตลาดหุ้นปรับตัวลงและตลาดบิตคอยน์ก็ลงมาให้ด้วยแบบนี้เอ้ยทำไมทองถึงขึ้นก็มันยังถูกแค่นั้นเอง กับภาพที่ตอนนี้สถานการณ์ของโลกเองมันก็ไม่ดีเงินเฟ้อเนี่ย มันเขาเรียกว่าทางญี่ปุ่นกับยุโรปไม่จัดการมันก็ดีกับทองอาจจะไม่ดีมากแต่ถ้าดีสุดๆคือเงินเฟ้อสหรัฐไม่จัดการเพราะจะทำให้ค่าเงินดอลลาร์ เขาปรับตัวอ่อนค่า ทีนี้เงินเฟ้อญี่ปุ่นกับยุโรปไม่จัดการเนี่ยก็เหมือนกับว่าเงินเข้าสหรัฐด้วยไปถือเขาเรียกว่าโดยเงินเขาเฟ้อนะตัวที่แบบเฮจเอาไว้ก็คือค่าเงินดอลลาร์มันก็แข็งโดยเงินที่เขาเฟ้อนักลงทุนในประเทศก็ต้องเข้ามาซื้อทองเห็นไหมทั้งยุโรปทั้งญี่ปุ่นแบบนี้มันก็เลยทำให้ราคาขึ้นเพราะฉะนั้นมันเลยอธิบายได้ว่าทำไมซึมๆขึ้นกันทั้งคู่เลยไม่ทองไม่ขึ้น ทำไมดอลลาร์แข็งและทองไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยเพราะลักษณะมันเข้ามาทั้งคู่จากในกลุ่มของทางฝั่งญี่ปุ่นและทางฝั่งยุโรปนะครับคุณผู้ชม ต่อไปเราจะมาวิเคราะห์นะครับราคาทองคำโลกบ้างนะฮะเปลี่ยนสีสักนิดหนึ่งนะ โอเคตอนนี้ 1,796 ก็จะแถว 1,800 นะครับแนวต้านสำคัญก็ 1,800 แหละฟิโบนัชชีราคาอยู่แถวๆนี้นะครับอยากหวังให้ขึ้นไปต่อนะครับแนวต้านสำคัญ 1,815 19 1,834 จุดเนี้ยนะครับถ้าขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่ 19 34 35เนี่ยขายลดความเสี่ยงครับแล้วถ้าเขาย่อลึกมายืน 1,800 เอยหรือเข้ามายืน 1,819 ใหม่นะครับเราค่อยซื้ออีกรอบหนึ่งแบบนี้ก็เล่นเป็นรอบที่2ในรอบแรกเป็นอย่างนี้ยังหวังว่าไฮเดิมจะขึ้นไปได้จากอะไรคืนนี้เป็นไงครับ GDP ไม่ดีก็คือน้อยลงมาหน่อยหนึ่งทำให้ค่าเงินสหรัฐเป็นไงครับปรับตัวอ่อนค่า ไม่ว่าทองก็บิตคอยน์มันก็ขึ้นหน้างานไม่รู้ตัวไหนขึ้นมากกว่าบิตคอยน์กำลังร่วงด้วยก็อาจจะเป็นของถูกให้กองทุนมาเก็บได้นะครับนั่นคือฝั่งหนึ่ง แต่ถ้า GDP ออกมาดีล่ะอารมณ์ตลาดมองว่าเฮ้ย GDP ดีเหรอเดี๋ยวเขาต้องลดการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วดอกเบี้ยต้องขึ้นแล้วเพราะว่าทำต่อไปเงินเฟ้อปรากฏแบบนี้ทองร่วง วัน worst case scenario เราต้องมองมาด้วยว่าถ้าลงมาแบบนี้เราจะเฉลี่ยจุดไหนที่ติดเอาไว้ 1,750 ไหม หรือบางคนบอกว่าผมเอาทิ้งดีกว่าคัดทิ้งครับ 1,000 ที่ได้มาเนี่ย 1,781 แล้วแต่สาย stop กับสายโฮ สาย stop ก็ 1,781 อันนี้ตัดขาดทุน สายโฮก็ 1,750 นะครับ ก็แล้วแต่แบบแล้วแต่คน ทีนี้ถ้าโฮไว้แล้วตรงนี้อาจจะเป็นไม้ที่ 1 แล้วไม้ที่ 2 ก็ 1,700 หรือ 1,680 เป็นไม้ที่ 3 แบบนี้นะครับ อันนี้ก็ประยุกต์เอาแบบนี้กับตัวเลขเศรษฐกิจที่คุณจะเจอกันคืนนี้ครับ ในขณะที่ราคาต่างประเทศครับ 28,100 เนี่ยได้กันละนะครับ อันนี้ก็เบาใจหน่อย ทีนี้เนี่ยด้วยบาทที่อ่อนครับ ถ้าคุณอยู่ที่ต้นทุนน่ะสมมุตินะคุณได้ 28,200 นะคุณผู้ชม พอใจกำไรเท่าไหร่ 300 ก็ 28,500 200 28,400 วันนี้มีโอกาสไปได้ แนวต้านสำคัญนะครับ 28,450 แบบนี้คุณผู้ชม แต่ถ้าสมมุติดูตัวเลข GDP แล้วอะไรประกอบแล้วเฮ้ยดอลลาร์ร่วงแรงๆเท่าไหร่ดี 93.5 หลุด แบบนี้คุณอาจจะไม่ต้องขายก็ได้คุณถือไว้ก่อน หรือขายครึ่งนึงเอาทุนออกที่เหลือเล่นกำไรก็ได้ หลุด 92.5 อีกไหมอันนี้กอดยาวๆเลย ตัวนี้ครับตัวสำคัญ แต่ในทางกลับกันล่ะ ถ้า 94.65 เนี่ยเขามาเตรียมตัวไว้เลยครับ ต้องมาเฉลี่ยกันอีกนะครับ งานงอกคราวนี้นะครับ 27,500 บวกลบเนี่ยจุดเฉลี่ยจุดแรกกับประมาณสัก 26,000 27,000 26,800 น่าจะเป็นไม้ที่ 3 แต่ถ้าใครมี 2 ไม้แค่ไม้ที่ 2 ตัวนี้เราไม่ต้องเฉลี่ยครับ รอเฉลี่ยไม้ที่ 2 จุดล่างมากกว่านี้ อยู่ที่ค่าเงินประกอบนะครับ ค่าเงินสหรัฐประกอบ ค่าเงินสหรัฐจะเป็นตัวสะท้อนใน 1 นโยบายการเงินของทางฝั่งยุโรป และตัวสะท้อนนะครับจากตัวเลขเศรษฐกิจหรือ GDP คืนนี้ที่ตลาดจะมอง อ่อนเมื่อไหร่ทองก็วิ่ง แต่แข็งเมื่อไหร่ทองก็ลงเช่นเดิม หมดเวลาลงแล้วลากันไปก่อน ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและติดตามรับชม